สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่KoolKaset Today กับคลินิกพืชคูลเกษตรค่ะ วันนี้นะคะจะขอพาเพื่อนๆมารู้จักกับการทำสวนผักบนพื้นดินกันค่ะ หากว่าเรามีดินที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ อยู่ที่หลังบ้านเราแต่ว่าปล่อยว่างไว้เฉยๆนะคะ เราก็สามารถดัดแปลงที่ดินหลังบ้านเนี่ยมามาเป็นพื้นที่ปลูกผักสวนครัวไว้ทานได้นะคะ โดยทั่วไปแล้วการทำแปลงปลูกผักเนี่ยสามารถทำได้ด้วยสองวิธีค่ะ อย่างแรกเลยคือการยกร่องแปลงนะคะ การขุดดินลึกอย่างน้อยหนึ่งหน้าจอบนะคะ ตากดินทิ้งไว้เจ็ดวัน หากมีแรงทำมากก็สามารถขุดให้ลึกหนึ่งเมตรได้ ซึ่งถ้าเรายิ่งขุดลึกเท่าไหร่รากพืชก็จะเจริญเติบโตได้ดี และสามารถหาอาหารในชั้นใต้ดินได้ลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ ปรับปรุงดินโดยให้ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักสักหนึ่งกิโลกรัมต่อตารางเมตรและคลุกให้เข้ากันสามนะคะ รดน้ำหมักชีวภาพให้ชุ่ม หมักทิ้งไว้ประมาณสักเจ็ดวัน จึงรุ่มจึงเริ่มปลูกผักได้ค่ะ นอกจากวิธีการยกร่องแปลงแล้วนะคะ ยังสามารถทำแปลงปลูกขึ้นใหม่ได้ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นวิธีการใส่วัสดุต่างๆ มาก่อหรือสร้างเป็นแปลงดินหรือผสมเป็นดินใหม่ใส่ลงไป โดยที่ไม่ต้องกังวลกับสภาพดินในพื้นที่ค่ะ หากมีที่ดินมากการทำแปลงปลูกให้สามารถปรับปรุงดินได้ง่ายขึ้น และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะค่าดิน หากพื้นที่ของเราเป็นพื้นปูนนะคะ ควรยกร่องด้วยกาบมะพร้าวเพื่อลดความร้อนที่ระบายออกมาจากพื้นปูนนั่นเองค่ะสำหรับแปลงปลูกควรระบายน้ำได้ดีนะคะ การใช้วัสดุรองแปลงอย่างเช่นผ้าใบหรือกระบะผสมปูนควรมีการเจาะรูเพื่อระบายน้ำ การใช้รังไข่พลาสติกและผ้า geotextile นะคะ หรือกระสอบที่สามารถระบายน้ำได้รองด้านล่างแปลงก่อนใส่วัสดุปลูกมีส่วนช่วยให้ระบายน้ำได้ดีขึ้น ส่วนผ้า geotextile นะคะ มีส่วนป้องกันไม่ให้เศษดินเลอะออกมาด้านนอกในขณะที่เรารดน้ำนั่นเองค่ะสำหรับพื้นที่ที่มีปัญหาน้ำท่วมขังบ่อย หรือมีความเสี่ยงน้ำท่วมสูงแนะนำให้ยกแปลงสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมขัง และยกแปลงสูงมีส่วนช่วยให้ดินระบายอากาศในดินได้ดีทำให้ดินไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ หากเพื่อนเกษตรกรท่านใดสนใจต้องการปรึกษาการทำสวนบนดิน สามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาได้ที่คลินิกพืชคูลเกษตรได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ